ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเดชะน้อย คลิปนี้หมอลำเดชะน้อยพาพี่พาน้องพาแฟนคลับ FC มาคัด เลขสูตรหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะ เลขคัดสูตรหวยลาวนี่ งวดที่ผ่านมาหมอลำเดชะน้อยก็ขอโทษขออภัยไว้นำพี่นำน้อง ผมก็หวังอยากให้มันไปทั้งเลขบนแต่มันก็ไปเลขล่าง นี่ครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมา ของวันที่17งวดที่ผ่านมา ออกไปที่ เข้าไปโตกลับ4114เต็มไปเลขล่าง6หางพี่น้อง ไปเลขล่าง6หาง4114สำหรับเลขวินพี่น้องสำหรับเลขวินเลขจับคู่ งวดนี้76พี่น้องเลขบน นี่ครับ76ฟังนี่มาฟังนี่76พี่น้อง พร้อมด้วย74พี่น้อง74นี่คือเลขชุด8โตเอา74พี่น้องเข้าไป74พร้อมด้วย14พี่น้องเอา14อีกพี่น้อง14เข้า6ตัวเลข8ตัวนี่เข้า6ตัว งวดก่อนนี่ งวดที่ออก12งวดนี่ก็เข้า6ตัวคือกันเลข8ตัว มีงวดที่ผ่านมานี่ล่ะพี่น้อง เลขเข้าอยู่พี่น้องแต่หมอลำเดชะน้อยจับวินบ่แม่นเลยขอโทษขออภัยไว้นำพี่นำน้องได้หลาย ผมก็ว่ามันสิไปบนแต่มันไปล่างพี่น้อง เสียใจผมว่าสิบ่มาลงเลขให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมซั่นเด้ ผมน้อยใจพี่น้องผมจับเลขบ่ถูก แต่ก็อดคิดฮอดแฟนคลับ FC บ่ได้ ก็เลยมาลงคัดเลข ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นี่ตัวสำคัญพี่น้อง3921ผมดึงลงมาเป็นเลขเด่น3921ถ้าวิ่ง งวดนี้นะพี่น้องคันแม่นวิ่งผมว่าผมอยากจะวิ่ง 3 กับ 7งวดนี้ หวยลาวพัฒนาวันที่19คงจะเป็นวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ หวยลาวพัฒนาพาพี่น้องมาทำการบ้าน เอาฝั่งนี้มาจับฝั่งนี้ ก็มีเหลืออยู่7กับ8พี่น้องฝั่งนี้ผมว่า เลข6บ่น่าจะมาผมว่าคันแม่นมาฝั่งนั้นนี่มี7กับ8มีโอกาสมาพี่น้อง เอามาจับใส่ฝั่งนี้เอาเลข4ตัวมาจับใส่ฝั่งนี้ แต่หมอลำเดชาน้อย อยากจะย้ำแฟนคลับ FC จักน้อยหนึ่งว่า ผมย่านเลขมันออกเลขเลี่ยง เลขอ้ายเลขน้องนะพี่น้อง หรือว่าเลขเบิ่นจังซี่ ผมย่านมันเป็นจังซั่นเดี๋ยวผมให้เบิ่งสถิติพี่น้อง ผมอยากให้เบิ่งสถิติพี่น้อง ผมเฮ็ดสถิติไว้อยู่ ผมเฮ็ดสถิติไว้อยู่87 87มันออกหามพี่น้องเห็นบ่นี่มันออกหาม92 39ออกหามเลยพี่น้อง นี่คือออก87ต่อมา43 43ออกหามอีกพี่น้อง2809ออกเลขหามเด้อพี่น้องเด้ออันตรายแฮง ออกเลขหาม งวดนี้76พี่น้องออกเบิ้ลเห็นบ่พี่น้อง76ออกเบิ้ล ออกเบิ้ล แล้วก็43เลขล่างออก43และ03ออกหามอีกพี่น้อง ระวังงวดนี้ระวังเลขหามพี่น้องหามหรือเบิ้ล เพราะว่าออกมา76เพราะว่าออกมา76แล้วก็ ตรงนี้เป็นหามแล้วพี่น้อง ฉะนั้นแล้วมีโอกาสพี่น้อง มีโอกาสออกเบิ้ลออก เลขอ้ายเลขน้อง สำหรับหมอลำเดชาน้อยคัดเป็นเลขล่าง ผมว่า71มีโอกาสเลขล่าง71 78 70ผมว่ามีโอกาสไปล่าง32 32ผมยังบ่คิดพี่น้อง ผมว่าเลขล่างถ้าล่าง6หางนี่มีโอกาส ติด0กับ1เด้อพี่น้องเด้อ เลขล่าง6หางมีโอกาสติด0กับ1ถ้ามาเลขล่างมาล่างล่างใน4หาง มีโอกาส32 34 89 21 01หรือว่า คันบนนี่มีโอกาส38 39 ขันบ่มา38 39ก็มาเบิ้ลพี่น้องบนขันบ่มา38 39มีโอกาสมาเบิ้ล88 99 22 33 11ฉะนั้นแล้วแฟนคลับ FC หมอลำเดชาน้อย สำหรับเลข8ตัวนี่ คันจะจับเลข3หางเลข3หางหรือว่าเลข3ตัว เลขตัวโตด จับอยู่ในนี่สักวันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันบ่ทันหลุดเลข3ตัวแม้แต่งวดเดียวเลยเป็น10งวดแล้วแต่หาก หมอลำเดชาน้อยยังจับเลขบ่ถือพี่น้อง ยังจับเลขบ่แม่น งวดที่ผ่านมาจับ41ออก14ไปออกล่างแต่ผมก็ อยากได้บนเนาะพี่น้องเนาะผมอยากได้บนมากกว่า ผมอยากได้บนมากกว่า เลข3โต จับจังใดพี่น้อง จับ38 39 38 39จับจังใดดีพี่น้องเลข3โต เอาเป็น32เอาเป็น32ดีบ่พี่น้อง238คือบ่น้อพี่น้องเนาะ ผมบ่มั่นใจเลข3ตัวเด้อพี่น้องเด้อผมบ่มั่นใจเลยเลข3ตัวนี่ ผมบ่มีความมั่นใจในเลข3ตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า 2-3 งวดนี่เลข3ตัวหมอลำเดชะน้อยพลาดเบิดทุกงวดเลยผมเว้าตรงๆเลยเด้ครับท่านผู้ชม ผมเว้าแบบตรงๆเลยเด้คันพลาดผมก็ว่าพลาดเลยเด้ เพื่อบ่ให้แฟนคลับ FC ผู้ติดต่อยหอยตามเสียอกเสียใจว่าโอ้ย หวยไม่ถูก บอกว่าถูกผมบ่ได้คิดมุมนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ผิดผมก็ว่าผิดเลยเด้ พลาดผมก็ว่าพลาดเลย จับเอาเด้อพี่น้องเด้อจับเอา จับวินเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ จับวินเอาพี่น้องจับวินเอาพี่น้องครับ ให้พี่น้องจับวินเอาเนาะ ให้พี่น้องจับวินเอาเด้อ เพราะว่า มันบ่แน่นอนเสมอไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันบ่แน่นอนเสมอไป เพราะว่าหมอลำเดชาน้อยจับเลขสามโตนี่พลาดมาสองสามงวดซ้อนเลย ให้พี่น้องจับวินเอา ตัวใดพี่น้องมักจับวินเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องสุขสมหวังพี่น้องครับ เฮงๆ ปังๆ ขอให้พี่น้องมีโชคคู่คู่คู่คน คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้หมอลำเดชาน้อยพอได้มีกำลังใจ สร้างคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ